ออเดอร์ไหมพี่วันชัยเป็นพยานให้หนูด้วยนะ พระจ๋า พระจ๋าเป็นพยานให้หนูด้วยพระจ๋า อืม หมดแล้วแบงค์ร้อยเหลือแต่เหรียญ เหลือแต่เหรียญ <laughs> ป้ารัตนาจ๋าช่วยหนูด้วย ป้ารัตนาช่วยหนูด้วย เออเหลือแต่เหรียญและแบงค์ร้อยก็ไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย อ่ะมาแล้วมาอ่ะใครบอกว่ากดอ่ะขอคนละแค่ออเดอร์แค่นั้นนะอ่ะ อ่ะใครที่รับปากว่าเมื่อกี้จะกดเนี่ยขอความจริงใจหน่อยอ่ะเมื่อกี้บอกว่ากดกดเนี่ยอ่ะอ่ะแปดได้ไหมอ่ะลองดูแค่นั้นเลยว่าได้ไหมจริงใจไหมที่บอกกดเนี่ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวปักก่อน พี่วันชัยเป็นพยานพระจ๋าเป็นพยานค่ะ อ่ะพระจ๋าเป็นพยานให้หนูด้วย โปรสามกล่องเลยสามกล่องคูณสิบพิมพ์ไปเลย พิมพ์เลยพิมพ์อีก เออโปรสามกล่องคูณสิบ x สิบพิมพ์ไปเลยซื้อไปแจกแจกป้าข้างบ้าน แจกป้าข้างบ้านแจกลุงข้างบ้านแจกไปเลย เอออ่ะสั่งแล้วสิบห้าซอง สิบห้าซองกาแฟแพรรี่มีสิบห้าซองกาแฟเพื่อสุขภาพอ่ะสั่งแล้วสอง อ่ะได้สองและอีกหกไปไหน อีกหกคนไปไหน เมื่อกี้บอกกี่คนเมื่อกี้แปดคนบอกจะช่วยกดอ่ะอีกหกคนไปไหนอ่ะสาม อ่ะสามแล้วนะทุกคนสามแล้ว อ่ะสาม อีกห้าคนไปไหน อีกห้าคนเมื่อกี้บอกจะสั่ง อ่ะมุสาวาทาและมุสาวาทาแล้วนะ อ่าคำสั่งซื้อใหม่มาแล้ว อ่ะสั่งแล้วสี่ ก่อนหน้านี้ไม่นับค่ะก่อนหน้านี้ไม่นับเอาที่เมื่อกี้เลยที่แบบที่มีคนบอกจะช่วยเนี่ย เออ จะให้เราแต่มานั่งเมาส์มอยมันก็ไม่ได้ไหมพี่วันชัย เราเป็นแม่ค้าเราขายของไม่ได้พี่จิ้มตะกร้าเลย จิ้มตะกร้าเลยเนี่ยขอแค่คนละออเดอร์แค่นั้นแหละน้ำจิตน้ำใจเนี่ยสั่งแล้วค่ะสองเพิ่งมา อ่าเลิศ สั่งไหมคนอื่นสั่งไหมมีไหม มีไหมน้ำใจอ่ะคนไทยด้วยกันอ่ะมีไหม โอ้โหเวลาเมาเรื่องชาวบ้านคนดูสามพัน เวลาเอาตะกร้าขึ้นคนดูสามร้อย จะไปรวยเอาชาติไหนล่ะชาติหน้านู่นแหละ <laughs> จะไปรวยชาติไหนล่ะชาติหน้าเราบายบาย เออมันเครียด พริกแยกถั่วแยก <laughs> คนไทยมันเครียด <laughs> สั่งครั้งนี้รอบที่สามแล้วอร่อยแน่ไหมแม่แน่สั่งครั้งนี้รอบที่สามแล้วนะคะอร่อยมาก กดยางพันห้าเนี่ยขอแค่ห้าร้อยออเดอร์แค่นั้นแหละ หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองพี่หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองและหนึ่งกล่องมีสามสูตร เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเออพริกแยกถั่วแยกน้ำจิ้มแยกคนไทยมันเครียด กาแฟลูกคุณหนูเออใครอยากจะ support คุณแม่ ไป กดหน่อยเดี๋ยวจะตะกร้าออกแล้ว เดี๋ยวจะตะกร้าออกแล้วเนี่ยพอตะกร้าเอาตะปักตะกร้าคนมันหายคนมันหนี มันเหมือนปักตะกร้าปุ๊บมันเหมือนสาดน้ำมนต์น่ะผีมันหนีหมด ช่องนี้มันมีแต่ผีไงไม่ไม่มีคนถ้าเป็นคนเขาก็จะช่วยซื้อของอันนี้มันมีแต่ผี พอตะกร้าขึ้นปุ๊บมันเหมือนแบบเอาพระขึ้นหิ้งอ่ะผีมันหนีหมด ผีมันหนีหมดมันไม่อยู่มันไม่อุดหนุน อืม <laughs> ผีมันหนีหมดผีมันหายหมดเออมีโปรอะไรพี่จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้ากาแฟแพรรี่เป็นกาแฟแบบพรีเมียม luxu นะคะใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตรสูตรแรกเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกสูตรที่สองเป็นโคเอนไซม์ คิว เท็น เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพลูทีนกิงโกใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและสมองนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซอง no sugar ใช้ sucralose แทนน้ำตาลนะคะไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานใช้ไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพหนึ่งกล่องให้น้ำตาลน้อยกว่าหนึ่งกรัมนะคะให้พลังงานหกสิบแคลอรี่นะคะมีโปรด้วยหนึ่งกล่องจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้านะคะมีโปรสามกล่องเหลือแปดร้อยห้าสิบบาทกดตะกร้าเลยจบ ต้องพูดเยอะ ไป กด ปักแล้วกดเลย เพื่อสุขภาพแบบขายแบบลักชูหัวลดตั้งสองร้อยยังไม่กดกันอีก เป็นกาแฟที่ทำมาแบบพรีเมียมนี่นี่นี่เห็นคำว่าพรีเมียมไหมเนี่ย ไม่ได้ทำแบบไก่กาหรอกแบรนด์แพรรี่ไม่กล้าเอามาเสียหรอกพี่กดตะกร้าเลยไปพี่จินนี่ไปกดตะกร้าไม่ต้องมาหัวเราะหัวขำ ไปขออีกห้าออเดอร์สุดท้าย ห้าออเดอร์สุดท้ายไปกดตะกร้าหน่อยอ่ะปักหมุดแล้วเนี่ยไปห้าออเดอร์ไป ไปช่วยหน่อยพันสี่ดูกันทำไม พันสี่ช่วยกันสิ เรามันคนไทยด้วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ถามโปรบอกเป็นชุด <laughs> เอาเมื่อกี้ก็ถามว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็ถามว่ามีอะไรบ้างมีมีโปรจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า แล้วสามกล่องเหลือแปดร้อยห้าสิบ พี่กดไปแล้วสามกล่องเออเลิศไปสามกล่องกดเลยสามกล่องคูณสิบ x สิบ สามกล่อง x สิบไป ช่วยหน่อย กดเลยอ่ะเดี๋ยวปักหมุดให้อีกรอบนึง ไปขอขายของบ้างเถอะโอ้ยให้ขายของบ้าง คนเรามันจะได้มีกำลังใจใช่ไหมพี่วันชัย เออจะได้มีเงินไปเปย์ผู้ชายชีวิตคุณแม่อืม <laughs> เดี๋ยวไม่มีเงินเปย์ผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายมันหลอกไม่ได้ไม่มีเงิน ไม่มีเงินผู้ชายก็ไม่มาหลอกนะเอาดีๆ อยากให้ผู้ชายหลอกก็ต้องหาเงินหาเงินเดี๋ยวผู้ชายก็มา เงินเท่านั้นที่น้องเอวิติงไปจดกดจด จิ้มเลยจิ้มเลยขอคนละหนึ่งออเดอร์จิ้มเลยไป จบจบไป เดี๋ยวปักอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายอ่ะไป อ่ะปักรอบสุดท้ายแล้วมันไปรับปักตะกร้าคนมันหาย มันคนมันหายเวลาปักตะกร้า โอเคนะกดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะคุณลูกค้ากดตะกร้าเลยไปจบกาแฟแพรรี่กาแฟแพรรี่กาแฟแพรรี่กดตะกร้าเลยค่ะจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า สี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าสองคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะสองคนกำลังสั่งซื้อมีปลายทางด้วยมีปลายทางด้วยกดตะกร้าเลยมีปลายทางด้วยกดตะกร้าเลยไปพี่ไป ไปพี่ไปไปพี่ไป พี่ไปเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคนเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคนคนละหนึ่งออเดอร์แค่นั้นแหละหนูขอแค่คนละหนึ่งออเดอร์ แค่นั้นเลย เออ ไปไปไป โอเคไหม โอเคนะเอาตะกร้าลงแล้วนะ โอเคนะเอาตะกร้าลงขอบคุณค่ะ ไปเลยเออ เออเหนื่อย จะสั่งแล้วนะคะสั่งหรือยังสั่งหรือยังพี่กดเลยพี่กดเลยเร็วๆพี่จะสั่งหรือยังพี่ไม่ต้องจะสั่งพี่สั่งเลยพี่ไม่ต้องจะสั่ง ไม่ต้องมีคำว่าจะสั่งเลย วันนี้ได้หลายกล่องอยู่นะได้หลายกล่องอยู่ วันนี้ได้หลายกล่องอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตรุษจีนมันต้องมีอั่งเปา ตรุษจีนมันต้องมีอั่งเปา ตรุษจีนมันต้องมีอั่งเปา ขออั่งเปาด้วยสั่งแล้วนะคะแม่อุ้ยขอบคุณพี่ดาด้าค่ะพี่ดาด้าเลิศเก๋เลิศจบกดตะกร้าเลย เข้าน้ำนิดนึง เดี๋ยวมาค่ะว้าอีกแล้ว เดี๋ยวมาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอั่งเปานะคะ เดี๋ยวเข้าตะกร้าก่อน คุยกันยาวๆค่ะอยู่บ้าน แป๊บนึงค่ะเข้าห้องน้ำนิดนึง กินข้าวก่อนกินน้ำเยอะ กินน้ำเยอะฉี่ดี สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะคุยกันก่อน อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะโอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีเจ็ดร้อยกาแฟน่าทาน อืมเอาตะกร้าขึ้นตั้งนาน เอาตะกร้าขึ้นตั้งนานไม่มาสั่งเขาจอเข้าใจให้หนูด้วย เขาจอเข้าใจให้หนูหน่อย ได้ไหมได้ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย กินข้าวโพดไม่อ้วนหรอเขาบอกโอ้ยขอบคุณพี่คนดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สั่งมาอีกสองกล่องแล้วเป็นสามกล่องอุ้ยตายป้านิดป้าหน่อยขอบคุณค่ะ ป้าหน่อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รายจ่ายเยอะ คนที่มีรายจ่าย เจ้าจ้อบอกปลาอร่อยขอบคุณค่ะ ขอจอให้หนูด้วยนะทุกคน ไลฟ์มันค้างไหมอ่ะ ไลฟ์ค้างไหม ไลฟ์ค้างไหม อ๋อไม่ค้างนะโอเค ไม่หนูชาร์จไปด้วยไงพี่บุ๋ม ชาร์จไปด้วยไลฟ์ไปด้วยกลัวว่ามันจะค้าง ไม่ค้างก็ค่อยยังชั่วหน่อย